เข้มงวดจังเลยนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเนี่ย ไม่ได้อ่อนโยนเหมือนกับดันเต้หรอกนะ สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่ตอนนี้กำลังตั้งตารอพ่อหนุ่มดันเต้อันดับหนึ่งของผมครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Koisuru Otome no Howaitodee Batoru ครั้งที่แล้วเราไปปะทะกับจอมโจรมาเนาะแล้ว บทดันเต้พ่อหนุ่มอันดับหนึ่งของผมหายไปหมดเลยแสดงว่าน่าจะโผล่มาอีก route โผล่มาพร้อมกับพ่อหนุ่มคนใหม่ที่เขายืนคู่กันอะเนาะ แสดงว่าการเลือกตอบที่มีอยู่อันนึงเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยน route ไปเลยเนาะว่าใครเป็นคนขโมยของตอบแทนของไซโอจิคุงไปแต่คงไม่มีอะไรเกี่ยวกับสวนสนุกหมีแพนด้าใช่ไหมนะเพราะว่าพ่อหนุ่มคนจีนนั้นไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องแล้วเอาไปว่าไปดูกันดีกว่าครับไปะเอาละครับเรากลับมาอีกครั้งกับตอนเลือกคนร้ายครั้งนี้คนร้ายของเราไม่ใช่พ่อหนุ่มคนซ้ายต่อไปแต่เป็นคนขวาเขาเป็นใครกันนะอยากจะรู้จริงเจ้าหมอนี่แหละ อ่าถ้าจะไม่ผิดจะผมสีเงินแล้วก็สวมสร้อยคอกางเขนน่ะ เป็นผู้ชายหน้าตาดีที่ดูน่าจะเลื่อยเปื่อยแต่ก็ขี้ฉาหรือเปล่าคะ เอออืมก็ไม่รู้ไปถึงขั้นนั้นนะนะ อธิบายออกมาชัดเจนแปลกๆนะคะเนี่ยนั่นดิรู้จักเขาอีกหรือเปล่าครับเนี่ยเจลาจัง เรื่องนั้นมัน รู้จักเขาใช่ไหม อธิบายมาสิพ่อหนุ่มคนนั้นเป็นใคร อ๋ออดันเต้ ว่าไงซากุระ ดันเต้ ฉันเอาของตอบแทนวันไวท์เดย์มาให้นะ เดิมทีฉันก็ไม่ได้ให้ไปตอนวันวาเลนไทน์ด้วยนะแต่ถึงจะพูดแบบนั้นไปก็คงไม่ยอมฟังนะสินะ รับมาเถอะนะ ของตอบแทนจากผมอยากจะให้รับช่อกุหลาบนี้เอาไว้นะเออช่อกุหลาบถ้าเป็นไปได้อยากได้ของกินมากกว่านะวันไวท์เดย์มันต้องนึกถึงของกินมากกว่าไม่ใช่หรอ ฮ่า เจ้านั่นได้ยินว่าตอนวันวาเลนไทน์ท่านโลเขาเคยเอามาแล้วนะคะ เจลาจังรู้เรื่องกับเขาด้วยเหรอเจลาที่เขาอยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเขาดูเหตุการณ์วันวาเลนไทน์มาตลอดด้วยเหรอแล้วทำไมไม่โผล่มาน่ารักแบบนี้ อะคุณหนูคะตรงนั้นมีท่านไซออนจิอยู่ เอ๊ะตรงไหนตรงไหนโดนหลอกง่ายเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวก่อนซากุระอย่าทิ้งฉันไว้สิมันรู้สึกน่าอึดอัดนะเออจริงๆอยู่กับดันเต้แบบโดยที่เขาไม่ได้ชอบเราชอบแต่ตัวซากุระเนี่ยไม่แต่เขาก็หล่อดีอะเอออยู่ก็ดี <laughs> โอ้หน้าเหงาเป็นหมาหงอยเลยอะ เงียบเงียบ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ยฮะรู้จักกันเหรอครับ ฉันเป็น maid ของแก๊งฮิราซากิชื่อเจลาจังค่ะ อ่าแต่ก็เป็น spy ของ Dolcino Family ด้วยนะคะ What พออย่างนี้เองเหรอไอพ่อหนุ่มคนนี้ถึงได้รู้เรื่องราวอะไรทั้งหลายอย่าง โดยเฉพาะท่านดันเต้นะคะฉันถูกข่มขู่ให้ส่งสภาพที่ดูไม่ได้ในชีวิตประจำวันของคุณหนูไปให้ดู What ฉันไม่ได้ข่มขู่นะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนอกไปจากเรื่องในชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรส่งมาด้วย ซากุระน่ะเขาเป็นคู่หมั้นของผมนะอยากจะรู้จักเธอในยามปกติมันจะไปผิดตรงไหนกัน เอ๋แบบนั้นมันต่างไปจาก stalker เหรอคะถ้าคิดว่าการเป็นคู่หมั้นมันจะเป็นเหตุผลที่ถูกต้องแล้วมันผิดพลาดใหญ่เลยนะคะไอ้แม่หนูคนนี้น่าชกจังเลยว่ะดูตามันเด็กอยากจะซัดเหลือเกิน เจล่าจังนี่เธอพูดจากับผู้ว่าจ้างอย่างเป็นทางการไม่เข้มงวดเกินไปหน่อยแล้วเนี่ย น่ารักดีว่ะทำไมจู่ๆดันเต้น่ารักขึ้นมาเลยอ่ะน่ารักดีดิไม่เลวนะ ตอนนี้เนี่ยฉันจะเป็นเจล่าจัง maid ของแก๊งคิราสกินะคะ อีกอย่างท่านดันเต้เนี่ยถ้าเกิดไม่ติดต่อเข้าไปเป็นพักก็จะขี้ทวงไม่ใช่เหรอคะ เข้าใจละฉันจะยอมมองข้ามไปสักหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ใจแคบชะมัดไอเด็กคนนี้เจล่าจังมันสนิทกับดันเต้ขนาดนั้นเลยเหรอวะน่ารักว่ะ เดิมทีแล้วไอ้ช่อกุหลาบนี่มันอะไรกันคะเนี่ยหนามแหลมๆนะมันเจ็บนะคะแบบนี้มันทำให้อาการหนักแบบคูณสองเลยค่ะ เอ๊ะงงั้นเหรอเอ๊ะน่ารักอ่ะดันเต้น่ารักอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะเหมือนเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรดีเขาเลยแบบช่อกุหลาบดีไหมอะไรแบบนี้อ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะ เจล่าจังไซโอจิคงเขาไม่อยู่นะ <laughs> กลับมาแล้วดันเต้ดันเต้เก๊กไว้เก๊กเอาไว้ ต้องขออภัยด้วยนะคะดูเหมือนฉันจะมองผิดไปนะคะ เงียบ สกุระเธอเกลียดกุหลาบหรือเปล่าโอ้หงอยเป็นหมาเลยอะดันเต้แต่ฉันชอบกุหลาบด้วยดันเต้ เอ๊ะเออถ้าเกิดถามว่าชอบหรือไม่ชอบก็ชอบเหรอมั้ง เห็นไหมล่ะอ้า ดันเต้ อะไรกันคะ โอ้ ฟังนะคะคุณหนูของตอบแทนจากท่านไซโอจิน่ะยังคงถูกแย่งไว้อยู่ไม่ใช่เหรอคะ อีกฝ่ายคือผู้ชายหน้าตาดีผมเงินที่สวมเครื่องประดับเป็นไม้กางเขน เจ้านั่นมันรู้จักด้วยเหรอรู้จักด้วยเหรอพูดคำเดียวกับผมเลย เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ ทั้งไซออนจิและทั้งเจ้านั่นเองผมจะไม่ยกเขาให้เธอหรอกนะ ผู้ชายที่เธอจะมองน่ะแค่ผมคนเดียวก็พอแล้ว แหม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 เมื่อกี้ยังเป็นหมาหงอยอยู่เลยนะดันแต่ หมอนั่นก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะว่าพูดถึงอะไร แต่ว่าฉันน่ะจะต้องไปเอาของตอบแทนจากไซโอนจิคุงกลับมานะ ถ้าเกิดรู้จักอยู่แล้วก็ก็ต้องยิ่งให้คายออกมานะ ได้เวลาต่อสู้เลยสินะกับดันเต้รอบที่สองก็มาดิครับ แท็บอีเวนต์จะเริ่มขึ้นแนะนำให้ save ไม่ save เราแข็งแกร่ง เรื่องทุกอย่างที่รู้น่ะบอกมาให้หมดเลยนะมาดิครับ ซัดซัด ซัดไวแต่ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของผมแล้วก็สักเท่าไหร่ก็บอกให้ได้นะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิ่งที่ฉันอยากจะรู้นะ คู่หมั้นของเธอน่ะคือผมนะถ้าเกิดมีผมอยู่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วใช่ไหมล่ะ มาดิครับมาดิครับไม่ใช่จะเอาของตอบแทนของไซโอจิคุงคืนมาไม่ใช่แกแต่ดันเต้ก็น่ารักให้ตายนะผมชอบดันเต้มากกว่าไซโอจิคุงเว้ย ทำไมถึงเป็นผมไม่ได้ล่ะทั้งที่ผมรักเธอตั้งขนาดนี้แท้ๆ ก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันน่ะไม่ใช่ว่าจะเกลียดคุณหรอกนะ แต่ว่าคนที่ฉันรักที่สุดน่ะคือไซโอนจิคุงท่าไม้ตายอะไรกัน เรียบร้อยไวแฮะ ไวกว่าพ่อหนุ่มคงจริงเยอะเลยอ่ะ เอาล่ะขายทุกอย่างที่รู้มาซะ เงียบ ขอโทษทีนะแต่ว่าเรื่องที่จะบอกให้กับเธอเนี่ยมันไม่มีแม้แต่เรื่องเดียวเลยนะ อะไรกัน ก็สำหรับคุณแล้วถ้าเกิดของตอบแทนไม่กลับมามันจะสะดวกมากกว่าอย่างนั้นสินะคะ แหมผู้ชายที่ใจแคบแบบนั้นน่ะคุณหนูเขาจะเกลียดเอานะคะไอ้หมอนี่เจลาจังนี่มันรู้วิธีรับมือกับดันเต้หรือเปล่าวะเนี่ย เอ๊ะน่ารักว่ะ เอ๊ะนั่นสินะฉันเกลียดคนที่ใจแคบนะซากุระเอากับเขาด้วยเหรอ จะยกเลิกทั้งการเป็นคู่มั่นทั้งโทรศัพท์ทั้ง social network แอคหลุมเองก็จะบล็อกทั้งหมดด้วยสินะคะแอคหลุมคืออะไรน้องใส่ซื่อไม่รู้จักแอคหลุม อ่ะเข้าใจละจะบอกจะบอกแล้วโอ้น่ารักจริงเลยพ่อหนุ่มคนนี้ให้ตายเถอะผมชอบเขา จำไว้เลยนะเจลาจังทำไมทุกคนเรียกเขาว่าเจลาจังวะเนี่ยไม่เข้าใจอะอยากจะรู้ทำไมวะ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ผู้ชายคนนั้นคงจะเป็นพี่ชายของฉันชื่อว่าอัลบาโน่น่ะพี่ชายของดันเต้เหรอแต่ก็ดันเต้หล่อกว่าปะวะ พี่ชายของดันเต้เหรอ เป็นพี่ชายแท้ๆของเขาค่ะเดิมทีแล้วจะได้ตำแหน่งคาโปะรุ่นถัดไปถ้าเกิดพูดแบบทางนี้แล้วก็จะเป็นควรที่จะได้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าแก๊งนะคะ แต่ว่าสถานะมันกลับกันตอนนี้สิทธิ์ในการสืบทอดเป็นอันดับสองค่ะ ตัวเองเป็นพี่ชายแท้ๆมาถูกผมที่เป็นน้องชายแย่งตำแหน่งแบบนี้ไปคงจะทนไม่ได้นั่นแหละ บางทีอัลบาโนคงตั้งใจที่จะแต่งงานกับซากุระแล้วก็กลายเป็นคาโปรุ่นถัดไปของดอลเชโน family นะ ว่าว่ายังไงนะ แต่ว่าถ้าเป็นดันเต้ยังว่าไปอย่างทำไมเจลาจังถึงได้รู้เรื่องนั้นละเอียดล่ะ เงียบเลยเจ้า spy พูดมาสิทำไมแกถึงได้รู้ พอดีว่าการฉายหนังช่วงกลางวันเขาฉายหนังมาเฟียอยู่นะคะ อ่างั้นเหรออย่างนี้นี่เอง ในหัวเธอมันเป็นทุ่งดอกไม้ใช่ไหมซากุระ เข้าใจด้วยแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ โถมาแย่งของตอบแทนจากไซโอจิคุงไปด้วยเรื่องแบบนั้นยกโทษให้ไม่ได้ อ่าซากุระน่ะมีผมเป็นคู่มั่นอยู่แล้วแท้ๆยังไงก็จะเอาคืนมาให้ได้ คุณหนูครับเมดเจลาจังจะไปด้วยนะคะคราวนี้จะมาบูด้วยงั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทั้งสองคนผมยังขยับไม่ได้ไอ้คราวนี้ขยับไม่ได้เลยว่ะดันเต้ครั้งก่อนยังพอลุกขึ้นน่ะนะ โธ่ซากุระไวเกินไปแล้วเนี่ยขนาดฉันที่เป็นจอมโจรยังตามไม่ทันแบบนี้มันหมายความยังไงเนี่ย อะ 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 เอ๊ะทั้งสองคนไปกันหมดเลยเหรอว่าแต่ทำไมถึงได้อยู่แค่คนนี้เนี่ยน่าอึดอัดเกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ น่ารักจริงๆเลยอยากจะอยู่ด้วยกันกับคุณสาเคียวใช่ไหมเล่า เพลงนี้นี่มัน รอผมอยู่อย่างนั้นเหรอ พอมาคิดดีๆแล้วฉันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไล่ตามอย่างนั้นสินะ เพราะเป้าหมายของคุณน่ะคือการมอบของตอบแทนวันไวท์เดย์ให้กับฉันแล้วก็แต่งงานกับฉันนี่นา คุณคือพี่ชายของดันเต้เหรอ อ่ะอัลบาโน ผมชื่อว่าอัลบาโนดอนเชโนผู้ชายที่จะเป็น capo ของดอนเชโน family ยังไงล่ะ อะไรแบบนั้นน่ะไปเป็นตามใจชอบซะก็พอไม่ใช่เหรออย่าเอาฉันเข้าไปพัวพันด้วยสิ ฉันน่ะมีไซโอนจิคุงที่เป็นหนุ่มหล่อที่แสนจะเท่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบที่สุดอยู่แล้วนะ <laughs> เธอนี่ไร้เดียงสาน่าดูเลยนะ เธอเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยกำลังแบกรับแก๊งคิสลากิเอาไว้ เธอเองก็รู้ถึงความบาดหมางระหว่างดอลเชโน family กับแก๊งคิสลากิใช่ไหมล่ะ นั่นสินะได้ยินว่าสมัยก่อนน่ะเกิดเรื่องตึงเครียดชนิดที่อาจจะระเบิดขึ้นมาก็ได้นะ ก็เลยกำหนดการมั่นขึ้นมาเพื่อที่จะสะสางเรื่องนั้นถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างก็เป็น family ด้วยกันแล้วก็ก็จะยื่นมือไปยุ่งกันไม่ได้ ฉันไม่รู้ด้วยหรอกนะเรื่องแบบนั้นน่ะ ฉันน่ะมีคนอื่นที่ชอบอยู่แล้วนะ แล้วเรื่องนั้นน่ะหัวหน้าแก๊งของแก๊งคิสลากิเขาเห็นด้วยหรือเปล่านะ และเรื่องนั้น ใช่ใช่เรื่องของตอบแทนวันไวท์เดย์ก็สินะ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นที่ประเทศของฉันน่ะมันก็ไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้นน่ะนะเพื่อเป็นการแทนที่กันนั้นเอาอะไรมาแทนครับ ฉันจะขอมอบดอกมิโมซานี่ให้กับเธอก็แล้วกันดอกมิโมซาช่วยรับไปทีได้ไหม ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่ามันมีความหมายว่าอะไรแต่ผมก็ไม่รู้ ขอโทษทีนะแต่ว่าฉันรับไว้ไม่ได้นะ สำหรับฉันแล้วนะคุณน่ะเป็นคนชั่ว ที่แย่งชิงของตอบแทนของไซโอนจิคุงไปจากหญิงสาวที่มีความรักนะ เข้มงวดจังเลยนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเนี่ย ไม่ได้อ่อนโยนเหมือนกับดันเต้หรอกนะ เอาว่า สู้แบบจริงจังเหรอก็มาดิครับอยากโดนซัดปะล่ะสกุระเราสู้กับหมีได้นะเว้ย ได้เวลาหวดแล้วสินะครับแท็บอีเวนต์จะเริ่มขึ้นได้ไหม save save หน่อยก็ได้มันเก่งปะวะ save แล้วมาดิ ของตอบแทนของไซโอจิคุงคืนมานะ มาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น นี่หว่าไปเท่าไหร่ไวกว่านี้ไม่เล่า ก็อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยนะว่าผมเนี่ยไม่ได้อ่อนโยนเหมือนกับดันเต้ ฮะ อุ๊ยมีปล่อยผมซะด้วยสวยเชียวผมสลวย จะเอาจริงแหละนะวัดมาดิมาดิมาดิได้อยู่นะได้อยู่พอไหวอยู่ยังไหวยังไหวพอพอได้พอได้ก็ไม่ขนาดนั้นอ่า เอาละเท่านี้ก็เข้าใจแล้วสินะ อย่ายังหรอก เฮ้ สู้กับผมกับดันเต้แล้วยังจะยืนอยู่ได้แบบนี้มีฝีมือจริง สมกับที่เป็นว่าที่หัวหน้าแก๊งคิราสกิประมาณนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าเธอเองก็เข้าใจเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ผมน่ะไม่ได้อยากจะทำร้ายเธอหรอกนะ รับดอกไม้นี้ไปถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้วผมก็จะได้เป็นคาโปะรุ่นถัดไปของดอลเชโน คุณน่ะ จะแต่งงานกับฉันเพราะว่าอยากจะเป็นบอสอยากจะได้ตำแหน่งงั้นเหรอ คุณน่ะไม่มีหัวใจที่จะรักใครงั้นเหรอ อยากจะให้รักงั้นเหรอถ้าความรักแล้วก็จะเท่าไหร่ฉันก็จะให้ ความรักของคุณเนี่ยฉันไม่ต้องการหรอก งั้นเหรอเธอมีผู้ชายคนอื่นที่ชอบอยู่งั้นสินะ หมีคู่มั่นชื่อดันเต้อยู่แท้ๆเป็นผู้หญิงที่เอาแต่ใจจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีเจ้าหนี้อยู่จะยอมแพ้หรือเปล่านะจะทำอะไรวะจะทำอะไร นั่นมันของจากไซออนจิคุง จะทำอะไรนะหยุดนะ ยังไงก็เป็นแค่การตอบแทนเป็นรูปทรงเฉยๆใช่ไหมล่ะการพยายามอย่างเต็มที่เพื่อของพันนี้เนี่ยมันเพี้ยนไปแล้ว ของขวัญที่ต่ำยิ่งกว่าให้เป็นมารยาทเนี่ยมันไม่มีคุณค่าอะไรทั้งนั้น ได้เวลาเปล่งพลังแล้วสินะ ไซออนจิเทรุเข้าใจนะทุกคนดีใจกันผมเองก็ดีใจ ไม่ใช่ เรื่องนั้นมีแค่เรื่องนั้นเท่านั้น ไม่ใช่ เอาวะ เหงื่อตกเลยทีเดียว ถึงอาจจะเป็นการให้ตามมารยาทถึงอาจจะไม่ใช่ของตอบแทนจากใจจริงก็เถอะแต่มีแค่เรื่องนั้นเท่านั้นแหละที่ไม่ใช่ ไซโอจิคุงน่ะเขาคิดถึงทุกคน แล้วก็เตรียมของตอบแทนเอาไว้เพราะอยากให้ทุกคนเขาดีใจกัน นั่นน่ะมันเป็นความรู้สึกของไซโอจิคุงที่รักทุกคน ความรักของคุณที่ไม่เข้าใจเรื่องพันนั้นน่ะฉันไม่ต้องการ คนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยมันเธอต่างหาก นั่นน่ะมันไม่ใช่ความรักมันก็แค่ใจดีกับคนอื่นนิดหน่อยเท่านั้น ความอ่อนหัดพันนั้นน่ะมันไม่มีค่าอะไร รู้ตัวสักทีได้แล้วว่าหัวใจของเขาน่ะไม่ได้หันมาที่เธอเลยเธอน่ะ สำหรับเขาแล้วมันไม่ได้พิเศษเลย ของแบบนั้น มันก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละหน้าของแบบนั้นน่ะ ใช่ไซโอจิคุงเขาน่ะอ่อนโยนกับทุกคน คนที่ทั้งน่ารักและพิเศษยิ่งกว่าหลานสาวของยากุซ่าน่ะคนดีๆน่ะมีเต็มไปหมดเลยนี่นา แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตาม ฉันรักนะฉันรักที่สุดเลยฉันรักรักแบบใจจริงจากก้นบึ้งของหัวใจไปเลย คุณน่ะมีคนที่เป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่า เรื่องนั้น ไม่เข้าใจความรู้สึกของสาวน้อยที่เฝ้าฝันไม่ได้มีความละเอียดอ่อนอะไรเลยสินะ ของขวัญที่ได้รับมาจากคนที่สำคัญที่สุดของฉันคืนมันมานะ ไม่คืนหรอกนะ ทั้งของขวัญนี่ทั้งดันเต้ด้วย เอ้ยมาดิมาดิสู้เว้ยสู้เว้ยมาแค่นี้ยังไหวอึก นี่เนี่ยคือการเอาจริงของคุณงั้นเหรอ จะอยากเป็นโปกาหรือคาโปอะไรนั่นก็เป็นตามใจชอบซะก็พอ คาโปต่างหากมันไม่ใช่อะไรที่อยากเป็นแล้วจะเป็นได้ โลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเธอคิด เรื่องนั้นฉันไม่รู้ด้วยหรอกนะ อึก โลกของพวกผมเนี่ยมันเต็มไปด้วยอันตราย คนที่อยู่รอบข้างน่ะมันเต็มไปด้วยศัตรูอยู่เสมอไม่ว่าใครก็เชื่อใจไม่ได้แม้แต่พ่อแม่พี่น้องก็ตาม มันเท่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ยังดันเต้ที่หนึ่งอยู่ ในโลกแบบนั้นจะปล่อยให้น้องชายจะปล่อยให้ดันเต้อยู่คนเดียวได้ยังไงกันเล่าเฮ้ยคะแนนคะแนนพุ่งพี่ชายพี่ชายคะแนนพุ่งเลยว่ะคะแนนพุ่ง อ่ะนี่คุณ คนที่ควรจะเป็นคาโปน่ะไม่ใช่ดันเต้แต่เป็นผม มามามาสู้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 เฮ้ยเขาแต่เขาคนดีนะเขาคนดีนะ คุณน่ะก่อนที่จะมาสู้กับฉันมีคนอื่นที่ควรที่จะคุยด้วยอยู่ไม่ใช่เหรอ อึก โธ่ไม่มีความละเอียดอ่อนเลยนะ อย่าเอาฉันเข้าไปพัวพันกับการทะเลาะกันของพี่น้องสิ ไปตัดสินให้ชัดเจนด้วยกันทางนั้นเองสิ ฮ่าแพ้ราบคาบเลยล่ะ ซากุระพี่ ดันเต้ ของตอบแทนจากไซอุนจิคุงฉันขอรับคืนมานะ อ่าข้างในมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะจะบี้แบนหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอชอบไซอุนจิขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ก็บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็ยกเลิกเรื่องการมั่นแล้วไปหาเจ้าหมอนั่นซะสิพี่ชายเขาแบบเขารักน้องชายอะเอามาดูคะแนนพุ่งแบบพุ่งไม่หยุดเลยเว้ย แล้วก็คืนดันเต้มา เอ๊ะ พะพี่ ไม่ใช่ว่าแค้นผมที่เป็นคาโปรุ่นถัดไปหรอกเหรอ แค้นพูดอะไรของนายเนี่ย มันไปมีเหตุผลอะไรที่จะแค้นน้องชายที่น่ารักกันเล่า น่ารัก <laughs> เวลาไปทำงานทีไรก็กลับมาแบบมีเลือดกระเซ็นติดตัวพักนี้ถ้าเกิดไม่ใช้ปืนก็อันตรายด้วย คาโปน่ะมันมีแต่อันตรายผมน่ะไม่อยากให้ดันเต้ไปทำเรื่องอันตรายแบบนั้น เพราะอย่างนั้นผมจะเป็นเอง เพราะเพราะยังไงก็เลยจะแต่งงานกับฉันเราแย่งของตอบแทนของไซโอจิคุงไปเหรอ อ่า พี่ชายคนนี้นี่มัน ท่านอัลบาโน่น่ะเขาเป็นบาราคอนสุดๆเลยตำแหน่งคาโปรุ่นถัดไปท่านดันเต้ก็เลยถูกเลือกนะคะเพราะแบบนั้นเองเหรอเพราะแกมีนิสัยแบบนี้ก็เลยไม่ได้ตำแหน่งหรอกเหรอ เอ๊ะเจลาจังเมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่านะ เปล่านะคะหูแว่วไปเองไม่ใช่เหรอคะตรงนี้ก็ใกล้กับท้องฟ้าด้วยสิคะ พี่ นี่พยายามที่จะแย่งซากุระไปจากผมเพราะแบบนั้นงั้นเหรอ อัลบาโนหรือเปล่านะ ฉันเข้าใจนะความรู้สึกที่อยากที่จะปกป้องคนที่สำคัญของคุณนะ ฉันเองก็เป็นเหมือนกันนี่นะ แต่ว่าการแต่งงานกับฉันที่ไม่ได้ชอบเพื่อการนั้นน่ะมันผิดนะ ไม่ต้องทำแบบนั้นคุณก็ปกป้องดันเต้ได้ไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะหลังจากนี้ถ้าเกิดแต่งงานกับไซออนจิคุงเขาได้เกิดเขาเข้าไปพัวพันกับการแข่งแย่งชิงดีหรือว่ามีคนเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ ฉันจะปกป้องเขาให้ได้เลย แล้วคุณล่ะไม่ได้เตรียมใจเอาไว้แบบนั้นเหรอ อึ้งเลยทีเดียว เตรียมใจ มันทำมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นลูกชายของมาเฟียแล้วก็เป็นพี่ของดันเต้นี่นะ น่ารักดีนะพี่คนเดียวทำไมไม่คุยกันดีๆวะ สกุระเทเกินไปอีกแล้ว ว้าเป็นเรื่องที่ดีจังเลยนะคะเนี่ย แล้วทำไมผมถึงเป็นฝ่ายถูกปกป้องเนี่ย แต่ยังไงก็ชอบดันเต้อันดับหนึ่งอยู่นะ กลับมาที่บ้านอีกครั้ง คุณหนูคะชงชามาแล้วค่ะ ขอบคุณนะเจลาจัง เอ๊ะถ้วยชามันเยอะกว่าทุกทีหรือเปล่าเนี่ย มีแขกจะมาโอเคบทพูดเดิมเลยหรือเปล่านะงั้นเหรอโอ้ของตอบแทนของไซเอนจิคุงเป็นอะไรกันนะจะเหมือนเดิมไหมอะ แล้วก็เริ่มมีคนทยอยมาใช่ไหม สมกับเป็นไซโอจิคุงนี้เหมือนเดิมเหรออะไรเนี่ยเจ้านั่นอ๋อคราวนี้เปลี่ยนคนที่มาอยู่ที่บ้านเหรอ จะว่ายังไงดีล่ะหน้าตามันดูอันตรายน่าดูเลยนะ ของเดิมป่ะของเดิมป่ะ เอ้ยอันเดิมว่ะอันเดิมว่ะหน้าแม่งดุจริงไอ้พาชิน่าเนี่ยอย่าร้องใส่กันได้ไหมอ่ะกลัวแล้วเนี่ย หน้าตาดุกว่าพิทบูอีก มัสคอตของสำนักงานตำรวจชื่ออะไรนะ ชื่อว่าหวังหน้าตาดุยิ่งกว่าคนชั่ว ของตอบแทนของวันไวท์เดย์เป็นมัสคอต หน้าตามันดูแข็งแกร่งยิ่งกว่าโดเปอร์แมนที่บ้านผมอีกนะเนี่ย มีสุนัขเฝ้ายามอยู่ตั้งกี่ตัวแล้วเนี่ยอย่าพูดว่าอยากจะเลี้ยงทีละพี่ นี่มันหรือว่าจะเป็นของจากใจจริงให้ตามมารยาทไม่ใช่เหรอ นั่นสินะ หัวหน้าแก๊งครับแบบนี้นี่มัน เออครั้งนี้เองก็กระดาษเปล่ากันสินะ ว่าแต่ทำไมทุกคนถึงได้มาที่นี่ล่ะฉันเรียกมาเองค่ะ อ่ามากาลองโมจิแล้วก็ทางนี้ไทยากิของพ่อหนุ่มคนนี้ อะแล้วก็ทางนี้คันโนโลกับมาริโทโซ คืออะไร <laughs> ไม่รู้จัก จะแนะนำตัวให้กันสักหน่อยก็ได้ไม่ใช่เหรอเออก่อนหน้านี้เขาพูดชื่อนะทำไมดันเต้ไม่พูดชื่ออะไรเลยวะสองคนนี้ ว้าไม่ได้รับขนมมาจากดันเต้ตั้งกี่ปีแล้วกันนะบลาคอนจริงๆว่ะพี่คนนี้ ไม่ได้ให้กับพี่นะคันโนโร่นี่เนี่ยให้กับซากุระ เจลาจังแล้วโยกังที่ฉันซื้อมาละ เจ้าของอร่อยนั่นแหละคะจำไม่ได้ค่ะกินไปแล้วเรียบร้อยเอ๊ะจะโดนแพงแท้ๆนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองถามดูไหมครับว่าคุณหนูน่ะชอบอันไหนมากที่สุด ตกใจกันหมดก็ต้องเป็นกระลองอยู่แล้วสิไทยากิของฉันต่างหาก แน่นอนว่าซากุระโมจิ มันก็ต้องเป็นขนมของผมที่เป็นคู่มั่นอยู่แล้วสิ เอ๊ะเจ้านั่นนะผมจะรับมานะแล้วดันเต้น่ะจะให้มาริโทโซของผมเอง แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นเล่า เอ๊ะเอ๊ะมันพูดแบบนั้นมันก็นะ ดีละในการตัดสินขนมครั้งนี้ใครที่ถูกซากุระเลือก อาจเขาซะก่อนที่เขาจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เก่งมากซากุระ อัปปะปอง มันคือเสียงอะไรวะทำไมแบบเสียงมันน่ารักมากเลยคุณปู่ คุณปู่ของซากุระนี่ไม่เข็ดเลยนะ อ่ะคุณหนูคะของตอบแทนของท่านเซอุนจิมีอะไรใส่อยู่ด้วยอีกคะเอ๊ะ อะจริงด้วยไวท์ช็อกโกแลตนี่นะทานแล้วนะคะอือของตอบแทนของไซโอจิคุงอร่อยที่สุดเลย มาไม่ต้องลองกินทุกอย่างด้วยครับ มาลองฉันมีปอดเก่าแก่เคยให้กษัตริย์ โลโก้แบบนี้ซื้อจากห้างไม่ใช่หรือไง อันนี้เนี่ยคุณป้าเขาทำแต่เช้าเจ้าคนต้มตุ๋นกับกลาบเนื้อน่ะเงียบไปเลยนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นซากุระโมจิที่คุณหนูกินมาจนชินตั้งแต่อดีต นี่แกทำไมถึงรู้เรื่องนั้นไม่สิคิดไปเองหรือเปล่านะ คนนามสกุลไอโซเมะน่ะในโลกนี้มีตั้งร้อยพันหมื่นแสนล้านคนเลยนะ แน่นอนว่าจะเลือกของผมที่เป็นคู่มั่นงั้นสินะ ต้องเอาเรื่องคู่มั่นมาพูดแบบนี้ไม่น่าจะไหวสินะคะ เจล่ะจังเข้มงวดน่าดูเลยนี่ทั้งสองคนไม่ใช่ว่าเป็นพวกเดียวกับผมงั้นหรอกเหรอเดี๋ยวพูดแบบนี้เขาก็รู้ดิว่าเจล่ะจังเขาเป็น spy อะ คนเดียวกินไม่หมดหรอกนะถ้าอย่างนั้นฉันขอกินด้วยได้ไหมมีขนมที่สนใจเต็มไปหมดเลยนะ นี่มันเป็นโอกาสที่จะได้กินขนมของคุณอุเคียว ใช่ก็จะขอช่วยด้วยนะคะดีจังเลยนะมากินด้วยกันเถอะ ผมเป็นคู่มั่นแท้ๆนะ แบบนั้นมันดูไม่ได้นะคะท่านดันเต้ทำตัวสง่าสักก็พอไม่ใช่เหรอคะแล้วก็เจ้าดีอร่อยดีนะคะเนี่ย นี่เธอกินไม่ตั้งสามอันเลยงั้นเหรอ เจ้าคันโนโร่นี่อร่อยจริงๆดันเต้นี่มีเซนส์เรื่องการเลือกขนมจังเลยนะ พี่ก็ด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนเจ้านี่มันมีใส่ไว้แค่ห้าชิ้นแล้วมันนี้ซากุระจะได้กินไหมวะเนี่ย เออมีขนมอร่อยล้อมเต็มไปหมดแบบนี้มีความสุขจัง แล้วก็จบแล้วสินะครับไอหมาดู ฮือ เอาไปใช้อย่างทะนุถนอมดีกว่าจบแล้วจ้า ครั้งนี้ได้จบกับดันเต้และพี่ชายเขาสินะครับ และก็เหมือนเดิมโชว์ตัวละคร แต่โดน spoil ดีไซน์ของพี่ชายดันเต้ไปแล้วเรียบร้อยก่อนหน้านี้ เท่อะยืนคู่กันแบบนี้ยิ่งเท่อะพอแบบรู้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้แล้วอะนะ ว่าแต่เจลาจังนี่แบบ <laughs> คือคือเป็นตัวละครใหม่ที่แบบโคตรน่าหมั่นไส้เลยอะ แล้ว ผมสงสัยอะครับ มันจะมีมันจะมีภาคต่ออีกไหมอะเกมนี้ สาวน้อยที่มีความรักจะต้องไปสู้วันไหนอีกไหมอะ วันคริสต์มาสเหรอคือถ้ามีนะวันคริสต์มาสผมต้องไปเช็คเว็บอีกทีอะว่าแบบเขาจะมีต้องสู้อีกไหมอะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าเกิดเขาจะทำทั้งวาเลนไทน์ทั้งวันไวท์เดย์แบบเนี้ย เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Koisuru Otome no Howaitodee Batoru ยังคงเป็นเกมที่ผมชอบมากๆอยู่เหมือนเดิมถ้ามีภาคใหม่ออกมาก็จะเล่นอีก คือพ่อหนุ่มจอมโจรที่ออกมาใหม่แบบเขาไม่มีหน้าดีไซน์ของตัวเองมันก็เลยแบบค่อนข้างจะจืดยังไงก็ไม่รู้อะเนาะแต่ว่าดันเต้กับพี่ชายของเขาเนี่ยอร่อย แต่ยังไงดันเต้ก็อันดับหนึ่งครับ แต่แบบผมอะอยากให้แบบภาคนี้เองก็แกล้งคุณสาเคียวเขาเยอะๆอะผมก็ชอบเลยตอนคุณสาเคียวเขาโดนแกล้งเนี่ยอยากให้มีอีกจังอยากให้มีอีกจัง เอาล่ะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณชาวของฝากที่สมัคร เมมเบอร์ชิพ กันเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ อย่าลืมของฝากครับ บาย